ไป นี่ครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมคือน้องแม่เมษาครับ แล้วผมก็จะพาไปชมแม่น้อยนะครับ ที่มีเป็นบ้านมาทุม สุขดีสุขใจ นอนหลับฝันดี งั้นพวกเราไปกันเลย
มากันเลยมากันเลย คุณแม่นกน้อยค่ะแล้วค่ะน้องเมธเมษา สวัสดีค่ะน้องเมธเมษาน้ำมาขั้ว บ้านเสียงอิสานตอนนี้อยู่ปทุมธานีค่ะอยู่หมู่บ้านมณีลิน เมื่อนี้มาจากรับรางวัล
ป้าครับ
คนดีของสังคม
ตอนนี้คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะซอยหั่นบักพริกสีใส่ต้มไก่ มื้อนี้เมนูต้มไก่ ค่ะอันนี้ตาดอยอินทนนท์ค่ะอาจารย์ดอยอินทนนท์ค่ะสวัสดีค่ะเตรียมไว้แล้วค่ะต้มไก่ค่ะมื้อนี้เมนูต้มไก่
อันนี้ ตานุกนะคะ
อันนี้ตานบค่ะตานบตาข้ามนบ ข้ามนบเสียงอิสาน
อันนี้ฮูลาฮูปเหรอครับเนี่ย
ใส่พริกแล้วค่ะ
อันนี้อะไรเหรอครับฮูลาฮูปเหรอ
ต้มไก่ค่ะต้มไก่ใส่เกลือ
ตอนนี้คือ
ใช่ฮูลาฮูปไหมครับ
ใส่เกลือแล้ว
ตอนนี้คือเสียงคืออยู่สูงเนี่ยตอนนี้
พิเศษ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 
ฮูลาฮูปเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ใช่ฮูลาฮูปไหม
แม่นค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ฮูลาฮูปไหมครับ
แม่นค่ะใช่ค่ะ
ฮูลาฮูป
ค่ะไปถออกกำลังค่ะอันนั้นของผู้ใหญ่ค่ะบ่เป็นของเด็กน้อยนะคะ
ต้องเล็กกว่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะคนละงานค่ะตอนนี้เฮ็ดแนวกินอยู่ค่ะต้มไก่อยู่ค่ะ
ครับ ครับเรา
ถ้ากินน้ำกันค่ะถ้ากินน้ำกันค่ะรับรองว่าแซ่บแน่นอน
ไก่บ้าน
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะขั้นตอนต่อไป
ค่ะตอนต่อไปล่อให้ไก่เพิ่นสุกซะก่อนค่ะจังสิจะใส่เครื่องปรุง
ไก่บ้านจากสุรินทร์
ต้มไก่บ้านจากสุรินทร์ค่ะบ่มีวาสนานี่บ่ได้กินเด้ตาดอยว่าไม่มีวาสนาไม่ได้แดก
เข้าหุงแล้วป่ะ
ลาฮูป คุณแม่ครับ
ข้าวมีอยู่เนี่ยตะ
ครับ
คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
ลบดูสิ พอไหมไม่พอซื้อข้าวเหนียวมาเพิ่ม
เอาคุณแม่อยู่ในครัวค่ะลูกมื้อนี้ลุยครัวเองเลยค่ะ
ข้าวอยู่นู่น นี่มัน
มื้อนี้ทำกับข้าวค่ะน้อง
ครับ
ว่าเขา
คำหลวง
เจ้าเลย
ไม่ได้หุงเนี่ย
เออหูแล้วถูก
หุงจะไหนดอย
ฮูลา
แล้ว
หุงเองอ่ะ
ฮูปฮูลาฮูปค่ะ
ฮะ
อย่าบอกไปทัวร์อะไรหนก
ไหน
เออ
ข้าพเจ้าดอยหุงเองอ่ะ
แต่ตอนนี้อะไรเนี่ย
นี่ป่ะ
ครับ งงดิบ่ไป
เนี่ย
ไปใส่วะอ๋อมือเจ้าเหรอ
ก็ก้อยหุง
คุณน้ำครับขอ โอ้
อ๋อมือเจ้ามืออ๋อมือเจ้า
N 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 N
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว
N N N จะให้ดูหม้อข้าวจะให้ดูหม้อข้าวจะให้ดูหม้อข้าวสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นอันนี้ตาดอยบอกว่าตาดอยหุงแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
N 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 เริ่มหุงเขาค่ะต้มไก่เสร็จแล้วแล้วค่ะขอเวลาหุงเขาจักหน่อยนะคะ หายยังนอกบ้านนี่โอ้เป็นยังลูกเป็นยังเป็นยังโอ้ลูกแม่ ลูกแม่เป็นยังลูกแม่เป็นยังป้าค่ะบ้านนี่ ไก่ สุกแล้ว เปื่อยได้ที่แล้ว ใส่น้ำปลา ของแสบอยู่เปนัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องคำหลวงสวัสดีค่ะ
น้องคำหลวงเป็นพิธีกรนะคะ
คุณแม่ครับวันนี้คืออะไร
ค่ะ มีอย่างนอกบ้านเนี่ย
น้ำตาล
ผงชูรสหรือน้ำตาลครับ
น่าจะน้ำตาลครับ
อ๋อ
อันนี้อะไรครับ
จานค่ะลูก
อันนี้อะไรครับ
โอ้ยคือถามแนวนั้นนอกบ้านนี่ง่ายแค่นอกบ้านนี่
แล้วอันนี้อะไรครับคุณแม่
น้ำมันพืช
อันนี้เหรอครับคุณแม่มีดอะไร
ว้ายอย่าเล่นมีดลูกว่าเอา ย่านผีสุกใส่ ซีมแล้วซีมแล้วขอซีมก่อน
น่าถ่ายตอนชิมด้วย
อร่อยไหมครับ
บ่หูแม่ซีมก่อน ห่อนมันลวกปาก
แหละ
แซ่บ ผู้ใดอยากซีมน้ำ
มาเลยครับถ้าใครอยากกินด้วย
ผู้ใดอยากซีมซีมได้คอมเมนต์เขามาเลย
ครับคอมเมนต์มาได้
มาได้เลย
ที่
บ้านนกน้อย Official
ครับ
ที่อะไรนะคะน้องคำหลวง
และเฟซบอร์ดนะครับ
บ้านนกน้อย Official
ก็ในเฟซบอร์ดนะครับ
YouTube ใน YouTube
YouTube
ในเฟซบอร์ด
<laughs> เริ่มว่าเข้ากันแล้วเริ่มวันนี้กับลูกไส้
กับ อันนี้คืออะไรครับคุณแม่
ต้มไก่ค่ะลูก
น้ำไก่ครับ
ต้มไก่
เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่า
ใกล้สิได้กินแล้วใกล้สิได้กินแล้ว
มีอะไรบ้างนะครับ แม่ครับผมจะดูครับว่ามีอะไรบ้าง
ใกล้สิได้กินแล้วค่ะขอเวลาแจ๊กหน่อยหนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับคุณแม่
ขอเวลาค่ะขอเวลา
ใจเย็น
มื้อนี้เขาคั่ว เฮ็ดกับข้าวเองค่ะ
เดี๋ยวให้หนูปิดประตูก่อนนะแม่เดี๋ยวหนูจะมาหา
ต้มไก่ เมนูต้มไก่เฮ็ดย่างโดนเด้ โดนแล้ว บ่ได้เข้าครัว มีแต่ลูกๆเฮ็ดให้กินสายน้ำเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บแซ่บ สายน้ำเฮ็ดแซ่บแซ่บแซ่บจนกินบ่ได้ แซ่บแฮงแซ่บจนกินบ่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องคำหลวงน้องเมฆเมษาสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
มื้อนี้ลูกเขามาคั่วบ่
ครับ
ลูกสิมาเฮ็ดอีหยัง
มาทำอะไรช่วยแม่อย่างนี้ครับ
ป้าลูก
อันนี้คืออะไรครับ
กะละมังแมว ลูกกระไดนกโปะอีกแล้ว
อันนี้คืออะไรครับคุณแม่
ผัก
กินแล้วโตไหมครับ
แมงลักลูก เป็นเครื่องเทศ
ไม่ว่าขาด้วยดีเพราะแม่เป็นผู้หญิง
โอ้ค่ะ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 ผักแมงลักค่ะอาหารแมวโอ้อาหารแมวลูก
อันนี้อะไรครับ
เดี๋ยวแม่ซีมก่อนบาดนี้
ครับ
ซีมอีกก่อน น้องคำหลวงอยากซีมบ่
ไม่ผมร้อน
เดี๋ยวสิแม่สิตักใส่จานว้าย
เฮ้ย แล้วก็ไฟ
ดูด
ผมไม่ชิมครับเพราะผมร้อน อุ้ยอย่าให้ใครดูเราได้
เออใส่ผัก
ตลอดอย่าดูนะ พี่ปุ๊บพี่ปุ๊บ
อยากซีมน้ำบอ อันนี้ให้แฟนคลับเด้อ แซ่บอันนี้ให้แม่ยายโน อันนี้ให้แฟนคลับ อันนี้ให้แม่ยายโน
ฮุฮุอะฮุอะ ฮุอะ อุ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วปะนี่แซ่บแล้วขึ้นโต๊ะอย่างเดียวไป
แม่ แม่
จัดโต๊ะได้เล
เดี๋ยวครับคุณแม่อยู่ก่อนให้ผมแนะนำอะไรก่อนครับที่มันเป็นอร่อยอร่อย
ย ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ นี่ครับ
เอาน้ำปลาก็น้ำมันพืชอันนี้ตักให้น้องข้าวลวงไปซีมด้วยบ้านนี้
ไปครับ ผมร้อน
เอาหนู ไม่จะ